ก็วันนี้ผมอยู่ที่วัด เบญจมบพิตรนะครับกับคนไทยเข้าฟรีนะครับฝรั่งร้อยหนึ่งนะครับชาวต่างชาติร้อยหนึ่ง แขนสั้นเสื้อกล้ามอะไรเข้าไม่ได้นะครับสายเดี่ยวเกาะอกอะไรนะครับไม่ได้เกงขายาวนะครับ ไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปกราบพระวัดเบญจมบพิตรครับ ในส่วนของทางที่เจ็กเข้ามานะครับเข้ามาก็จะเจอนี่นะครับศาลาใหญ่ระ ระเบียบนะครับ ก็จะมีพระอยู่นะครับ เนี่ยนี่เป็นจุดบูชาพระจุดแรกนะครับผม ไปเดี๋ยวจากจุดนี้เราไปกราบพระกันจุดต่อไปดีกว่านะครับ วัดนี้คือวัดที่อยู่บนเหรียญห้านะครับผม ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับนี่วัดที่อยู่บนเหรียญห้านะครับ คนแต่งตัวสวยเพียบเลยนะครับวัดนี้ นะมาทำบุญกันมาอะไรนะครับ นี่คือวัดที่อยู่บนเหรียญห้านะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมให้ดูชัดๆนะครับนี่วัดนี้คือวัดที่อยู่ ด้านหลังเหรียญห้านะครับด้านหลังเหรียญห้านะครับนี่เห็นไหมครับเหมือนกันเปียบนะครับ ดูนะครับ อ่าแล้วผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่าวัดนี้สวยงามมากนะครับและเป็นวัดใหญ่นะครับเป็นวัดหลวง นะครับ อ่าทาง เจ้ากษัตริย์เขาจะเข้ากันทางวัดนี้นะครับวัดเบญจมบพิตรนะครับ อยู่ด้านหลังกองทัพภาคหนึ่งนะครับแถวสวนน้ำพรนะครับ กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรครับ อยู่หลังทัพภาคหนึ่งนี่เองนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สวยมากนะครับและมีจุดบูชาพระจุดกราบพระเพียบนะครับจุดเซลฟี่เพียบจุดเช็คอินเพียบนะครับพาลูกพาหลานมาทำบุญกันได้นะครับมาเที่ยวด้วยกันครับไปกราบพระกันครับ ก็เดี๋ยวเราไปกราบพระด้านในนี้กันนะครับเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศภายในวัดมานะครับเนี่ย จุดตรงนี้คือจุดที่เป็น อ่านี่นะครับ วิหารที่อยู่ในเหรียญห้าเรานี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดิน กันทางด้านนี้นะครับผม ด้านที่มีชุดไทยคนแต่งชุดไทยกันสวยๆงามๆนี่นะครับ แต่งตัวกันสวยๆงามๆนะครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาทำบุญกันนะครับ ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับผม อ่าไปด้วยกันนะครับ บริเวณด้านหลังวิหารเมื่อสักครู่นะครับอ่าเจกได้เข้ามาแล้วนะครับก็มี คนเข้ามาทำพิธีอยู่ด้วยนะครับเจกก็ไม่ได้เข้าไปรบกวนด้านหลังวิหารก็มีพระรอบๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆเดี๋ยวเจกจะออกนะครับไปทางจุดอื่นต่อไปนะครับ ภาพบรรยากาศบรรยากาศนะครับในสวนวัดเบญนะครับ เราอยู่กันด้านข้างวิหารเมื่อสักครู่นะครับเราออกกันมาแล้ว นะครับ วัดนี้จะมีจุดให้นั่งเล่นเช็คอินเซลฟี่อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนทางด้านนู้นนะครับมีศาลาที่ เป็นอ่ากองนะครับเป็นกองเดี๋ยวเจกจะพาไปดูนะครับ ทางด้านนู้นนะครับวัดนี้เป็นวัดใหญ่มากๆเลยนะครับ เก็บวอล์กมาให้เพื่อนๆดูนะครับเสียงไม่ค่อยดีนะครับยังมีอาการอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเจกจะพาไปดูกองนี่นะครับที่ว่านะครับ อ่ากองที่ว่าคืออยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก นะเราก็มาถึงตรงที่กองอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเจ็กนั้นก็เป็นกองยาวนะครับอันนี้เป็นกอง น่าจะเป็นกองเพลนะครับลูกเบลเลอร์เลยครับยาวทำสวยทีเดียวนะครับทำสวย กึ่งอย่างดีเลยนะครับกึ่งอย่างดีทำจากไม้นะครับ นะแล้วก็มี กองเป็นกองนี่นะครับกองเพลสองใบนะครับเขาเอามาวางโชว์ไว้นะครับ ก็ในส่วนของทางวัดนะครับมีจุด อ่า ให้พวกเราเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีน้ำพุนี่นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มีน้ำพุมีจุดนั่งเล่น มีจุดเช็คอินนะครับ มีจุดกราบพระนะสวยงามมากทีเดียวนะครับ แล้วคนเนี่ยที่มาเที่ยววันนี้แต่งชุดไทยแต่งอะไรมานะครับ ถ่ายรูปสวยมากทีเดียวนะครับ ตามเจกมาเที่ยวกันได้ครับ วัดเบญจมบพิตรครับ วันนี้เจกพามาเที่ยวที่วัดเบญนะครับ เป็นวัดที่อยู่บนเหรียญเหรียญห้านะครับ ที่มีรูปวิหารอยู่นะครับ คือวิหารวัดเบญนะครับ อ่า ตอนนี้เราเดินอยู่ด้านรอบนอกนะครับ ด้านรอบนอกนะเป็นจุดตรงนี้ที่มีนี่นะครับ วัดเบญอ่ะเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับ เป็นวัดที่อยู่ติดกองทัพอ่ะ ทัพภาคหนึ่งเนี่ยครับ อ่า เป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็บริเวณเนี่ยกว้างขวางเลยนะครับ เป็นจุดให้เรามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ อ่า นี่ก็โพโพมณฑลนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เก็บวอล์กมาฝากนะครับ จุดกราบพระก็จะเป็นจุดด้านในที่เจกไปถ่ายมาสักครู่นี้นะครับ เขามีการทำพิธีอะไรกันด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปกวนอะไรมากนะครับนะแต่เดี๋ยวเราเข้าสวนนี่กัน อ่า นี่นะครับ ด้านในก็จะมีพระปางต่างๆนะครับ ประดับอยู่ในสวนนะครับ โอ้ยนี่เป็นไงเพื่อนๆ จะให้ดูงานประตูเก่า เป็นไงเพื่อนๆ งานหล่อประตูเก่านะครับเนี่ย จะให้ดู เป็นไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะงานหล่อนะครับ เนี่ย งานเก่ามากๆนะครับ อ่ะเจกจะเข้ามาด้านในบริเวณสวนแล้วนะครับ ก็มาเจอพระพุทธเจ้าปางต่างๆนะครับ ก็เริ่มจากองค์นี้เลยนะครับ ปางสมาธินะครับ มีสาวทักทายเราก็ต้องทักทายกลับนะครับ อ่า แล้วก็มีประวัติบอกนะครับ อ่า แล้วก็มีปางต่างๆนะครับ พระพุทธเจ้าปางต่างๆ อยู่ในวัดเบญจมบพิตรนะครับ เรามากราบพระมาอะไรกันได้นะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจทำให้ จิตใจสงบนะครับเข้าวัดบ่อยๆทำให้เป็นคน อ่อนโยนนะครับ ไม่กระด้าง <coughs> นะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็น ศาลาร้อยปีพระปิยะมหาราชนะครับเดี๋ยวเราไป ไหว้พระปิยะกันนะครับเดินทะลุไปเลย นะ ตรงนี้เป็นจุดศาลาร้อยปีนะครับ ปิยะมหาราชอนุสรณ์นะครับสองสี่หนึ่งหนึ่งถึงสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปไหว้กันนะครับ ในส่วนของตรงนี้เป็นส่วนของจุดบูชาพระปิยะมหาราชนะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับผม จากศาลา อนุสรณ์ร้อยปีพระปิยะนะครับก็เราก็เดิน ทะลุสวนไปเหมือนเดิมนะครับสวน นี่นะครับ ร่มเย็นทีเดียวนะครับ ต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมครับ บางคนบอกไม่สวยเลยเจกพูดอะไรวะมึงเห็นอะไรสวย อยู่ที่คนมองคุณ มันอยู่ที่ใครจะมอง ต้นไม้ต้นเดียวกันน่ะเอาคนสิบคนมามองอะมองไม่เหมือนกันหรอกคุณเชื่อคุณผมดิ เชื่อผม ไม่มองไม่เหมือนกันหรอก มันอยู่ที่ว่าใครจะมอง มันสะท้อนถึงจิตใจที่อยู่ข้างในของคุณออกมาด้วยว่ามองเป็นยังไง นะครับผมมองเป็นแบบนี้นะครับสวยงาม บริเวณจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ ถ้ามีเวลาเนี่ยควรจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับและจะให้ดีอ่ะควรจะแต่งตัวชุดไทยมาด้วยนะครับ ผมเห็นมีเพื่อนๆหลายท่านเขาแต่งตัวชุดไทยมา วัดนี้กันนะครับมาถ่ายรูปนะครับ สวยมากๆทีเดียวนะครับผม ผมมาเที่ยววันเนี้ยเป็นวัดที่ผมเจอคนถือกล้องมากที่สุดเลย มากๆเลยนะไม่ได้กล้องเล็กๆเนี่ยนะกล้องใหญ่อะกล้องแบบถ่ายวีโอนะครับเพื่อน ก็ นี่ก็เป็นหอระฆังครับนี่เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับของวัดเบญนะครับ หอระฆังด้านหน้าเป็นหอกอง ฝั่งนู้นน่าจะเป็นหอไตรไล่ๆกันไปนะครับในวัดก็จะมีอยู่ไม่กี่หอครับ เห็นไหม ก็ถ้ามีโอกาสได้มาทางนี้นะครับ ก็ <laughs> สงสัยเขาจะหลบกล้องก็แวะมานะครับทำบุญที่วัดเบญนะครับ พระในวิหารเมื่อสักครู่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินออกไปหน้าหน้าตรงหน้าเมื่อกี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ กลอง ยาวมากเลยนะเพื่อนใหญ่ด้วย ในส่วนของทางด้านนี้นะครับ มีพิพิธภัณฑ์นะครับ พระที่นั่งทรงผนวดนะครับ แต่ไม่ได้เปิดนะครับวันนี้ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เจกพามาแล้วนะครับวัดเบญจมบพิตรนะครับ ก็พาเพื่อนๆมากราบพระแล้วนะครับในโบสถ์ เดี๋ยวเจกจะพาเข้าไปกราบลาพระอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อสักครู่เข้าไปรู้สึกไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ขอพรพระไม่ได้อะไรนะครับ ได้กราบข้างด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะเข้าไปใหม่พิธีน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยครับ ขอขอเวลาแป๊บนะครับ ไปกันเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันอีกสักรอบโอ้ยังไม่เสร็จเลยเห็นคนนั่งกันเต็มเลย อ่ะนี่ก็บริเวณด้านหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่ วัดเบญจมบพิตรนะครับก็ คงต้องลาเพื่อนๆกันไปเท่านี้นะครับหลังจากที่พาเพื่อนมาเที่ยวกันแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเพื่อน